สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคันสวยๆจากยุโรปมาชม BMW สามสองศูนย์ i E เก้าสิบ นะครับสีสวยสภาพสมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังดูแลเช็คระบบมาเรียบร้อยมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับชมเช็คทดลองขับมินบุรีกรุงเทพรถโดยรวมคือสวยมากๆใครที่ชอบ บี เอ็ม นะครับมาแล้วครับกับ E เก้าสิบ ปีสองพันหกนะครับตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ Auto มีเบาะคู่ไฟฟ้ามี Memory Set นะครับมี Push Start ภายในงามๆภายนอกนี่แจ่มเลยนะครับไฟหน้าซีนอนเป็นซีนอนโรงงานนะครับเป็นแบบวงแหวนสภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์เช็คระบบดูแลมาเรียบร้อยใครสนใจมาชมได้ทดลองขับได้เลยครับอยู่มินบุรีกรุงเทพไฟหน้าวงแหวนซีนอนแบบนี้เลยนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยรถอยู่มินบุรีกรุงเทพรูปมี ขอรูปได้เลยนะครับไลน์อยู่นี่นะครับติดต่อได้เลยวิดีโอคอลก็ได้ขอคลิปก็ได้นะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีม่านหลังไฟฟ้าเบาะคู่ไฟฟ้า push start รถสภาพโดยรวมคือสวยมากๆสนใจชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ บี เอ็ม นะครับภายในเบาะหนังสวยๆระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามี push start ได้เบาะคู่ไฟฟ้ามี Memory Set นะครับคันนี้โดยรวมคือสวยเช็คระบบเก็บงานเรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในตกแต่งลายไม้สภาพดีๆชมเช็คทดลองขับได้เลยครับสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่และท่านชอบนะครับก็มีบริการจัดส่งด้วยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยไกลๆก็อาจจะขึ้นรถไซไลท์ไปหรือขึ้นเทรลเลอร์ไปนะครับใกล้ๆก็อาจจะขับส่งให้ครับก็โดยรวมคือสวยมากๆฝากไว้พิจารณาสนใจชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสาย บี เอ็ม นะครับไม่มีชนหนักไม่ติดแก๊สนะครับคันนี้โดยรวมคือสวยเก็บงานเช็คระบบดูแลเรียบร้อยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดคันนี้สภาพสวยดูแลมาดี รถสองมือนะครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรและรถก็เช็คระบบเก็บงานเรียบร้อยเอกสารครบนะครับสนใจชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยบริการจัดส่งทั่วไทยจับจองกันได้ทันทีครับจองก็ต้องได้รถนะครับการันตีนะครับจองแล้วต้องได้รถเก็บเอกสารไว้ได้เลยนะครับใครไม่มั่นใจก็ถ้าไม่ได้รถก็มาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถของพี่ชายดูแลและนำมา ขายต่อนะครับก็ใครสนใจชอบรถมือสองชอบ บี เอ็ม คันนี้สภาพพร้อมมากๆเช็คระบบดูแลมาเรียบร้อยเราคัดรถสวยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็ฉะนั้นไว้ใจได้เลยครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นนี่ยิ่งสบายเลยครับไร้กังวลเลยครับเราคัดและเช็คดูแลมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบไม่ชอบถูกใจหรือไม่ก็ลอง พิจารณาดูนะครับรถอยู่มีนบุรีโทรเลยนะครับไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับ